คนในบ้านผมเนี่ย มีคนที่ติดเชื้อเว้ยเดี๋ยวจะมีรถเข้ามารับพวกเราไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอกันนานๆก็ แสดงว่ากูไป พักฟื้นอยู่
ถ่ายอัปเดตได้นี่
ก็ ถ้าอัปเดตได้ถ่ายอัปเดตได้ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับผม
อัปเดตโทรศัพท์ อุ้ยล่วงล่วง
ใจเย็นใจเย็นเสียงเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยก็สวัสดี เช้าวันนะครับทุกคนนะครับก็ตอนนี้ เป็นวันที่เราไม่ได้อัปเดตมาก็หลายวันแล้ววันนี้เป็นวันที่7วันที่8แล้วจากวันนั้นที่ผมอัปเดตไปที่บอกว่าใกล้จะหายแล้ว แต่ เผอิญว่าดัน คนในบ้านผมเนี่ย มีคนที่ติดเชื้อเว้ยแล้วก็ ผลก็ออกประมาณวันที่7ที่8พอดี
วันที่8
ใช่ครับแล้วก็ คือกังวลว่าจะติดกันทั้งบ้านหรือเปล่า
เพราะว่าอาการคือ มีเป็นตามที่แบบว่าเขาบอกมาเลย
แต่ทุกคนสบายใจได้ครับจริงๆก็แค่ ติด
ติดครับ <laughs> สบายใจได้เลยติดครับ
ก็เลยไม่สบายใจเลยมีเครื่องวัดอันนี้ครับเลยเอามาวัดดูเล่น
อ่า อันนี้ตรวจแค่เราคนเดียว2 ขีด ซึ่งแปลว่า
ท้องไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ใช่
ก็คือนี่ขนาดผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะถ่ายคลิปอะไรทำอยู่แต่บ้าน ก็ยังเป็นได้ก็ทุกคนก็อย่าบอกเข้ามาละก็อย่าบอกทุกคนว่า ระวังเนื้อระวังตัวดีๆนะครับผมเชื้อมันไปได้ทุกที่จริงๆนี่
อืม ต่อให้เราระวังตัวแค่ไหน ก็มีโอกาสติดได้
นี่ก็รู้สึกแบบ ไม่ได้รู้สึกตกใจมากนะคือแบบ
ก็รู้อยู่แล้วแหละ
เหมื อนแบบอาการเหมือนจะรู้แล้วกูเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาไอเนี่ยเขาเรียกอะไรวะวัคซีนยังไม่ทันออกฤทธิ์กูเป็นแล้ว
<laughs> แต่เนี่ยคือหายแล้วหายจากวัคซีนแล้วประมาณ2 วันแล้วก็มาไข้ขึ้น วันที่8ต่อเนื่องเลยคือไข้ขึ้นตลอด
ก็ตามนะครับหมดแต่อย่างเลยไม่มีอะไรจะพูดละหมดเลยเรามีอีกเครื่องหนึ่งครับมันคือเครื่อง วัดชีพจรเหรอ
เครื่องวัดออกซิเจน
เครื่องวัดออกซิเจนและอัตราการเต้นของหัวใจครับ
<laughs> ชอบชื่อจัง
เดี๋ยวลองวัดดูของผมแล้วกันเดี๋ยววัดให้ดู ชูนิ้วขึ้นมาครับ เสียบไป เดี๋ยวจะมีรถเข้ามารับพวกเราไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอกันนานๆก็ แสดงว่ากูไป พักฟื้นอยู่
ถ่ายอัปเดตได้นี่
ก็ ถ้าอัปเดตได้ถ่ายอัปเดตได้ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับผม
อัปเดตโทรศัพท์
อะไรถึงกันก็อัตราออกซิเจนของผมนี่จะเป็น 98 ครับ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ ถ้าเกิดต่ำกว่า 95 96 นี่คือไม่ดีแล้วใช่ปะ
อืม
จะถือว่าแบบอาจจะลงปอดได้ แต่เมื่อวานนี้ก็ได้ 80 94 96 อยู่นะ
เออ งงกับมันว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่ เราเพราะวันผมยังวัดได้ 99 เลย แล้วแต่มันเป็นแบบ real time นะทุกคนแบบว่า วัดไปเรื่อยๆอ่ะ
ณเวลานั้นอ่ะ
วัดไปเรื่อยๆเลย แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจจะเป็น 94 ครับผม ก็ยังดีถือว่า
แต่ว่าตอนแกนอนอ่ะฉันไปวัดอัตราการเต้นหัวใจแก45โคตรต่ำ
ก็นอนอยู่อ่ะเฮียยังไม่ตื่นเต้นนี่กูตื่นเต้นไงเรา
ตื่นเต้นแม่งขึ้น94เลยอะ
จะมีรถมารับไปเที่ยวแล้ว ตื่นเต้นที่ไผ่ มีอะไรจะฝากของเขาไหมก่อนที่เราจะไปกัน
รักษาเนื้อรักษาตัว พ่นทุกอย่าง ไม่ว่าจะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ในบ้าน
อย่าพ่นซอฟต์เฟลอย่างเดียวพอเดี๋ยวมึงตายก่อน
<laughs>
โอเคก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
แค่นั้นละ
ก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวรอ
บ๊ายบาย
รถเข้ามารับก่อนบ๊ายบายเจอกันทุกคนรักนะครับ อาการที่ฉีดวัคซีนมาครับผมว่ามันน่าจะเริ่มหายไปตั้งแต่ประมาณวันที่3ของเช้าวันที่3แล้วครับเพราะว่าข้องไข้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ลดแล้วแต่ตอนนี้ผมว่าที่ผมเป็นอยู่น่าจะเป็นคออักเสบแล้วก็ติดเชื้อในลำคอแล้วครับตอนนี้ อาการผมก็ยังคงเหมือนเดิมครับคือมีไข้ แล้วก็เจ็บคอแสบคออยู่เหมือนเดิมครับแต่ผมรู้สึกว่าผมเจ็บคอขึ้นแล้วก็ มีเสลด ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นหนักแค่ไหนนี่เจ็บคอที่เอาเสลดออกครับ เดี๋ยวไม่ใช่อย่างอื่นนะ คือเมื่อคืนนี้แทบไม่ได้นอน <coughs> ดีเลยครับแบบเจ็บคอครับแล้วก็นั่นแหละครับมีเสมหะต้องคอยบ้วนออกตลอด ทรมานครับทรมานรักษาดูแลร่างกายตัวเองกันด้วยครับ อัปเดตอาการครับ คือเมื่อตอนประมาณช่วง บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยผมออกไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกไปร้านขายยามาเว้ยแล้วก็ได้ไปซื้อยามาเป็นยาที่ เป็นยาแก้แพ้อะลดพวกน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมค่อนข้างจะมีน้ำมูกนะแต่ว่าน้ำมูกไม่ไหลออกจมูกไงมันไหลลงคอก็เลยไปคุยเขามาเขาบอกว่ามันช่วยลดได้เหมือนกันตอนแรกผมจะซื้อที่ฉีด ที่มันทำให้หายคัดจมูกอะครับแต่ว่าหมอเขาบอกมันมีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างก็คือมันจะ หลังจาก5วันที่ใช้อะมันจะ เอฟเฟกต์จะดีดกลับมาทำให้เราเป็นหนักกว่าเดิมเขาก็เลยแนะนำว่าเอายาแก้แพ้พวกลดน้ำมูกไปก็พอแบบเจาะเฉพาะทางไปเลย และทีนี้ผมก็ซื้อนี่กลับมาด้วยครับเป็น ยาฆ่าเชื้อครับเพราะว่าดูจากเท่าที่ดูจากอาการผมแล้วเนี่ยมันไม่น่าเกี่ยวกับฉีดวัคซีนเยอะแล้ว มันน่าจะเกี่ยวกับอาการไซนัสของผมมากกว่าเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เมื่อก่อนอย่างที่เคยบอกเป็นคนที่ร่างกายค่อนข้างจะอ่อนแอแล้วเข้าโรงพยาบาลบ่อยแม่งเป็นเด็กที่กินยา เม็ดใหญ่ๆตั้งแต่ป.1 ป.2 ครับ คือแบบ ไอ้เหี้ยเป็นเด็กที่แบบว่าไม่น่าจะโตมันแข็งแรงได้ขนาดเนี้ย นี่นะครับทุกคน ไม่ได้ว่ะฝืนพูดอย่างนี้ไม่ได้จริงๆเจ็บคอเลย ก็สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ไซนัสแบบผมก็ ขออนุญาตให้กำลังใจนะครับ <laughs> แล้วก็คนที่ สุขภาพดีก็เป็นกำลังใจคนที่เป็นไซนัสอย่างพวกผมด้วยนะครับไซนัสภูมิแพ้นี่เป็นอะไรที่ ดูเหมือนจะไม่ร้ายแรงนะแต่เป็น โรคประจำตัวที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญมากเลยรอติดตามกันต่อไปครับ ก่อนวันที่ผมจะไปฉีดวันหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองแบบคลั่นเนื้อคลั่นตัวมาสักพักแล้วไม่สบายหรือเปล่ามันก็ไม่เชิงแบบคลั่นเนื้อคลั่นตัวเฉยๆอะ แล้วตอนนั้นที่ผมเจ็บคอแล้วก็คือแฟนผมใช่ป่ะกับเพื่อนผมคนอื่นเขาก็แบบไม่ได้มีอาการเจ็บคออะไรเลยเว้ยอาจจะมีแบบระคายเคืองนิดนึงแต่ของผมนี่คือแบบเป็นหนักมากอะตอนนี้แบบ ตอนต้มซินจะบวมแล้วอะแล้วก็แบบเหมือนจะมีหนองที่คอคือแบบว่าอาจจะแบบ ป่วยมาอยู่แล้วแล้วก็ไม่สบายผมก็เลยมีตัวช่วยครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสเปรย์ กระชายขาว ฉีดแบบ ฉีดเข้าคอครับแบบ ช่วยให้มันบรรเทาอาการเจ็บคออะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วย 11:30 นะครับของวันที่3นะครับผม อาการไข้ก็ เพลาๆลงไม่ค่อยมีแล้ว
วันนี้ก็ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะมาก
มากแบบ
ก็เหมือนแทบจะแบบเป็นเหมือนไข้หวัด อ่อนๆปกติอะแต่ว่ามันก็ยังมึนหัวแล้วก็เวลากินข้าวอะ มันรู้สึกเหมือน ผะอืดผะอมนิดนึง
คือความอยากอาหารลดลงเนาะใช่ปะ
ลดลงกว่าตอนที่แบบ ปกติอะไรเงี้ย แต่ก็กินได้มากกว่าวันแรก
ฮะ
ที่ฉีดวันที่สองด้วยอะ
ก็คือโดยรวมเนี่ยวันที่3ก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นกว่าวันที่สอง
ดีขึ้นเยอะอ่ะผมก็รู้ว่ามันดีขึ้นเยอะเพราะว่าวันแรกวันที่2ก็คือ
แข็งได้
สภาพก็ช่างจะแย่ดูเหมือนกันแล้วก็มันก็นอนซมครับผมก็ไปนั่งตัดงานให้ทุกคนดู
ห้าวไง
สรุปว่าพอมาวันที่3แบบแขนอะ ตอนนี้ที่บอกเมื่อเช้าว่าปวดไม่เยอะตอนนี้กูระบมหมดเลยมีเหี้ยที่แม่งเดินชนประตูไปแก
ไปเดินอีท่าไหนมันชนวะ
ไอ้เหี้ยคือ ไม่ได้ใส่แว่นแล้วเดินลงไป
อ๋อมองไม่เห็น
ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ แต่เมื่อคืนนี่ค่อนข้างจะมีไข้หนักอยู่นะเมื่อคืนเธอเป็นไข้ปะ
ไม่นะแต่หิวข้าว
แม่งบอกอะไรรู้ปะ ผมหลับไปแล้วเว้ยแต่ว่าตีอะไรตี 3มันลงไปกินลงไปหาอะไรกินด้วย
อืม
แล้วก็คืนกูก็ละเมอว่าอะไรนะ
ละเมอด่าอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้สัส เย็ดแม่
ขอตัวไปพักผ่อนหย่อนใจก่อน เดี๋ยวมีอะไรเกิดขึ้นอีกผมจะมาอัปเดตให้ดู นะครับผม เดี๋ยวจะมีรถเข้ามารับพวกเราไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอกันนานๆก็ แสดงว่ากูไป พักฟื้นอยู่
ถ่ายอัปเดตได้นี่
ก็ ถ้าอัปเดตได้ถ้าอัปเดตได้ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับผม
อัปเดตโทรศัพท์